โอ้โห นี่เลยครับ นี่คือปั๊มเพลาลอยโซลาร์เซลล์นะครับ ท่อน้ำออก 3 นิ้ว ทีมงาน TK Solar Cell กำลังทดสอบให้ดูนี่นะครับ เป็นปั๊มเพลาลอยใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ พลังงานฟรี สวัสดีครับ วันนี้ร้าน TK Solar Cell มารีวิวเจ้าตัวปั๊มเพลาลอยโซลาร์เซลล์ แผงโมโนคริสตัลไลน์นะครับ รับแสง 2 ด้านตัวนี้แดดอ่อนก็ยังออกดี เป็นปั๊มเพลาลอยนี่นะครับ อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานลูกค้าซื้อไปใช้งานได้ทันทีนะครับ โครงรถเข็น 2 แผง นี่คือสเปคของปั๊มเพลาลอย 1,100 วัตต์ท่อน้ำออก 3 นิ้วไปเลย นี่นะครับ สามารถยกปั๊มออกจากตัวรถเข็นได้ 20 เมตรนะครับ มีสายไฟมีตัวสวมเร็วปลดเร็วทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ เบื้องต้นจะมีท่อดูดนะครับ นี่เลย เป็นท่อดูดยาว 8 เมตร นี่สวมเร็วลูกค้าไม่ต้องพกประแจพกไขควงไปนะครับ สวมเร็วใช้งานได้ทันทีนะครับ มีฟุตวาล์วหัวกะโหลกให้ด้วย เป็นชุดพร้อมใช้ลูกค้านี่คือรถเข็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ โช้คไฮดรอลิกนะครับ รองรับ แผงโซลาร์เซลล์ได้อย่างดีเลย นี่คือกล่องกันน้ำเปิดเบรกเกอร์มี surge protection กันฟ้าผ่าให้ด้วย มาดูนะครับ มีขาตั้งปรับมุมองศาได้ตามต้องการ นี่นะครับ เป็นชุดรถเข็น พร้อมใช้นะครับ นี่มาดูสวมเข้าไปแบบนี้นะครับกรอกน้ำให้เต็มท่อครั้งแรกเลย แล้วสวมเข้าไปเป็นหัวสวมเร็วปลดเร็วแบบนี้เลยมาดูการทดสอบนะครับ จุ่มหัวกะโหลกลงน้ำแบบนี้นะครับ ท่อดูดยาว 8 เมตรนะครับ ลูกค้า นี่เปิดเบรกเกอร์ใช้งานได้เลย แผงโซลาร์เซลล์หันให้โดนแดดนะครับ ปรับมุมองศาให้โดนแดด ตอนนี้ปั๊มเพลาลอยเขาเสียงเบานะครับ แต่รอบจัดมากนะมาดูนะครับ จะค่อยๆออกนะครั้งแรกเขาจะค่อยๆออกค่อยๆดูดนะครับ ไล่ลมก่อนแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงนาที นี่นะครับ เปิดครั้งแรกก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่โอ้โห น้ำแรงมาก ไปดูนะครับ นี่เห็นกันจะๆเลยช่วงปลายสั้นแบบนี้นะ มาดูปลายยาวต่อไปนะครับ เราสวมท่อสวมเร็ว เป็นขาออกนะครับ เป็นขาออกท่อ 3 นิ้ว ท่อผ้า PE เรามีจำหน่ายนะครับโอ้โหมาดูที่ปลายสายตอนนี้เราทดสอบที่ 30 เมตรนะครับ ทดสอบท่อ PE ท่อผ้าเคลือบสี เคลือบในอย่างดีเลยนี่ น้ำเต็มท่อยังพุ่งแรงส่งได้ไกลเป็นกิโลเลยนะ นี่ เราสูบแนวดิ่งขึ้นหน่อยทำมุมองศา 45 องศาประมาณนี้นะ ท่อ 3 นิ้วออกเต็มท่อนี่โอ้โห น้ำเต็มท่อเลยครับลูกค้า ทดสอบที่ท่อความยาว ที่ 30 เมตร 3 นิ้ว ดันแรงมากครับ นี่เลยไทยต้องการที่ส่งไกลส่งสูงนะครับ ตัวนี้จัดไปเป็นปั๊มเพลาลอยระบบโซลาร์เซลล์ 1,100 วัตต์มาดูที่ตัวปั๊มเลยนะครับ นี่หันรถเข็นให้โดนแดดแบบนี้ให้รับแสงดีๆเลย นี่นะครับ น้ำซึมที่ปลายท่อก็คือเรารัดไม่แน่นนะครับ ท่อดูด 3 นิ้วนะครับ ท่อน้ำออกก็ 3 นิ้ว สวมเร็วปลดเร็วให้เลย สนใจติดต่อนะครับ ทีเค ปราสาท โซล่าเซลล์รับรองลูกค้าไม่ผิดหวังครับ